ดูแต่เรื่องเครียดๆมาส่งท้ายวันศุกร์ให้เป็นวันศุกร์จริงๆก็แล้วกัน
ครับ
ดูเรื่องเบาๆนะครับ คุณสันสันธัญสันธยาถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะฮะได้โพสต์ในคลิปวิดีโอบอกคุณยายคนหนึ่ง เริ่มต้นเพลงหมอลำมา
ครับ
ระหว่างที่กำลังดำนาอยู่นะฮะก็บรรยากาศคึกคึกคักเลยทีเดียวและสักพักมีหนุ่มคนหนึ่งแบกต้นกล้าข้าวผ่านมา
อืม
อดใจไม่ไหวขอแจมด้วย
อา
ไปดูเป็นคลิปเบาๆฮะ
อาไปดูคลิปกันดีกว่าครับ โอ้โฮ สเต็ปยายไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
มาแล้วครับพระเอกของงานมาแล้วนะฮะ อ่าดูฮะอ่ามาแล้วตอนแรกเดินธรรมดามา
อ๋อ
สักพักเห็นคุณยายเปิดก่อนได้เลยสเต็ปมาแล้วอ่านี่ฮะ
คือยายแกเซิ้งของแกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พี่คนนี้แกเดินมา เออ ก็เลยแจมซะหน่อย
อืม
โอ้ มันจริง ๆ ครับ
คือมันเป็นบรรยากาศทำให้อมยิ้มได้เนี่ยคือทำงานไปแล้วไม่เครียดมีจังหวะก็นี่ฮะแล้วคนกันเองหันมาสบตาปุ๊บอ่าได้เวลาซะหน่อย
อา อืม ครับ เออ ใช่
อ่ะดูเบาๆนะฮะเป็นการทิ้งท้ายวันศุกร์แบบนี้เออให้จังหวะด้วย
<laughs>
คนถ่ายก็มีบิวอารมณ์ไปด้วยนะฮะ
เป็นการทำงานแบบมีความสุข
อ่ะคุณโชว์สเต็ปทำงานแบบมีความสุขหน่อยฮะเออ
โอ้อย่าเลยครับเดี๋ยวท่าน <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมจะ จะจะปิดหนีไปเสียก่อนนะครับก็สักหน่อยครับ <chuckles> ครับ
เออ อ่ะ <laughs>